สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงรอบที่จะเอาคันเก่าขึ้นมาทำแล้วนะครับ เอาขึ้นมาเมื่อวานตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับแชะเดียวตึ้มนะครับเดินขึ้นมา อันนี้ถึงสีจะไม่สวยสภาพจะเก่าแต่มันไม่เคยงอแงเท่าไหร่เลยนะครับ ความงอแงประมาณ 10% นะครับในการ ลงไปเกี่ยวนะครับเวลาทำงาน ก็จะมีลูกปืนแตก นะครับ นิดหน่อยลูกสองลูกนี้นะครับ มันก็มีบ้างนะครับเครื่องจักรทำงาน แต่อย่างอื่นเขาไม่เคย กวนใจเลยนะครับถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับรถคันนี้ สภาพสนิมนะครับ ข้างนอกสนิมข้างในลื่น เกี่ยวดีครับคันนี้ มันอยู่กับเรามานานแล้วนะครับ มันก็เลยแต่งได้ ถูกแล้วนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้เอามาเก็บเยอะนะครับเอามาก็ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วก็จะมีเปลี่ยนโมเล่รอบปล่อยข้าวนะครับแล้วก็ มีเช็คฝาเกียร์ นี่แหละ ฝาเกียร์นี่แหละคือหลักๆนะครับเช็คลูกปืนเช็คไม่ใช่เช็คฝาเกียร์เช็คลูกปืนเกียร์ นะครับ อย่างอื่น ไม่มีปัญหา <coughs> อาจจะมีเพลาคอดอยู่เพลาลอย ก็เดี๋ยวจะไปถามลุงกึงแถวบ้านดูก่อนว่าเขาจะ กึงได้ไหมแบบ กึงแบบ ไม่ต้องถอดโมเล่เลยนะครับ เครื่องกึงเขาจะจับงานเราได้ไหมนะครับ ถ้ากึงได้ก็จะเอาไปให้กึง ทีแรกว่าจะเปลี่ยนเพลามันก็ไม่นานหรอกครับเปลี่ยนได้ นะครับแต่ว่า กึงเอามันก็เร็วกว่าเพลาผม มันเป็นเพลานิ้ว6นะครับมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับ คันนี้ไม่ได้ทำเยอะครับ แต่ก็ จะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกันแหละคิดว่านะ ก็พอดีแหละ ข้าวก็เหลืออีกน่าจะ โอ้2 อาทิตย์นู่นแหละ 2-3 อาทิตย์นู่นถึงจะได้เกี่ยวนะครับในเขตแถวบ้านผมนะครับ มันมีแต่มะลิ105นะครับมันไม่มีข้าวเบาให้ได้ลองเลยนะครับ ปกติแล้ว นาผมเองแหละจะใส่ข้าวเบาข้าว15แต่ว่า พันธุ์ข้าวมันมีแต่ สิ่งเจือปนนะครับมีพวก เมล็ดพันธุ์อื่นมาแกมแล้วก็เลยไม่ใส่ ปีนี้เลยใส่105นะครับมะลิ105เดี๋ยวปีหน้าจะใส่กข15ใหม่ นะครับ ใส่ไว้มันก็ดีครับของตัวเองมันได้ลองรถนะครับ เดี๋ยวจะขอให้ ญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆใส่กข15ด้วยกข15นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ 1ได้เกี่ยวก่อน 2ได้ขายได้ราคาก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาข้าวเปิดเห็นว่า13 14 15แล้วนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงมะลิ105นะครับข้าวออกเยอะๆยังไงราคาข้าวก็ต้องลงครับ ใครที่อยู่นาดอนนาโนนนะครับ ใส่กข15เลยครับ รีบเกี่ยวรีบเสร็จรีบได้ขายได้ราคานะครับ เดี๋ยวปีนี้จะให้ช่างนายเขามาถอดเพลาลอยก่อนนะครับเพลาลอยมันคอด ตัวที่หนักที่สุดนะครับถอดตัวนั้นเสร็จเอาไปทำเสร็จ ถ้าโรงกลึงเขาทำให้นะ แต่ยังไงก็ต้องทำโรงกลึงไม่ทำเราก็ทำเองนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ จะมาประกอบตึงสายพานนะครับตั้งลูกรอกเปลี่ยนโมเล่ เราจะทำฝั่งนั้นให้มันเสร็จก่อน คือเกียร์นี่ผมจะเปิดสุดท้ายนะครับ เปิดสุดท้ายของคันนี้นะครับ พอเปิดเสร็จก็ทำสีช่วงล่างหน่อยไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว สนิมขึ้นเต็มนะครับ ที่แรกปี2ปีที่แล้วที่ว่าที่ไม่ทำสีคือทีแรกผมคิดว่าผมจะขึ้นช่วงล่างใหม่นะครับ เนื่องจากว่า ช่วงล่างมันสั้นนะครับ แล้วก็ เหล็กก็เริ่ม จะหมดอายุแล้วนะครับก็ว่าจะขึ้นใหม่นะครับจะขึ้นเป็น10ลูกตัวนี้ช่วงล่างมันรูเลอร์9ลูกเนาะ เราจะขึ้นเป็น10ลูกหรือ11ลูกชิดกันนี่นะครับ แล้วก็จะขยับให้มันห่างหน่อยให้มันเป็น จากจุดศูนย์กลางรางรูเลอร์ฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นให้มัน อยู่สัก1.60 เมตร 1.70 เมตรเนี่ยนะครับ เอาไปมาก็ยังไม่พร้อมครับสุดท้ายก็ยังไม่พร้อมก็เลย เดี๋ยววันนี้จะทำสีมันหน่อย นะครับ ถ้าเกิดเกี่ยวข้าวปีนี้แล้วโชคมานก็ อาจจะขึ้นไปปีหน้านะครับ แต่ไม่ขึ้นก็ใช้ได้อยู่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับก็ใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ มันก็ยังไม่เป็นไรมันก็จะมีแตกรอยเชื่อมบ้างนะครับส่วนมากจะแตกแต่รอยเชื่อมนะครับ คือถ้าได้ขึ้นไปฝั่งนี้ เดินคอนกรีตบ่อยๆไม่มีเหลือครับ คือหลังบ้านมันจะไม่ค่อยมีน้ำถ้ามาตอนปลายปีแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยมีน้ำดินมันจะแข็งอย่างนี้ เนื่องจากว่ามันแห้งเร็ว ฝั่งนี้นี่ เนี่ยณตอนนี้น้ำมันยังเริ่ม น้ำในนามันยังเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ทีนี้นะ พอกว่าจะได้เกี่ยว ดินก็เริ่มแข็งแล้วครับ แข็งก็เดินยาก ถ้าโซ่ไม่ดีก็เรียบร้อยเหมือนคันเล็กปีที่แล้วนะครับ ปีนี้คันเล็กสมบูรณ์กว่าคันนี้นะครับ ในระบบช่วงล่างนะครับ ในระบบโซ่ คันนี้ยังเป็นโซ่ตัวเดิมอยู่ โซ่ตัวนี้ใช้มา4 ปี จะ5 ปีนี้หรือมั้ง หรือเปล่า ก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ ก็ฝั่งนี้เริ่มยืด ฝั่งนู้นพอได้ ฝั่งนี้เริ่มยืด แต่ส่วนมากงานของคันนี้จะมีแต่น้ำนะครับ คือนาที่มีน้ำนี่โซ่ หย่อนโซ่หลวมหน่อยมันก็วิ่งได้ครับ มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าดินมันนิ่มนะครับ ดินไม่แข็ง นะครับ ก็ สักประมาณอาทิตย์กว่าๆน่าจะเสร็จนะครับ ไม่เกินสิ้นเดือนนะครับ ก็ จะได้รอลงงานนะครับคันนู้นเสร็จแล้วนะครับคันนู้นเสร็จแล้ว เนาะใครที่ได้ดูในคลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วคันนู้น 99.99% แล้วนะครับ ก็คือ ถ้าไม่ เก็บความสวยงามอีกก็คืออย่างนั้นก็คือลงได้เลยนะครับ ถ้าไม่ตกแต่งอีกเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเกี่ยวได้แล้ว ก็ถ้าคันนี้เสร็จอีกก็ สบายใจนะครับ เสร็จทั้งสองคันนะครับ เดี๋ยวรอช่างนายเขามาแล้วจะให้เขารื้อวันนี้ผม น่าจะเดินมา ช่วยเป็นบางอย่างเอานะครับ เพราะว่ามีงานประกอบเครื่องหน้าร้านนะครับวันนี้ ต้องประกอบเครื่อง รถให้เขาก่อนนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ